พี่น้อง ข่อยออนซอนได้ยินมาหลายแล้ว พ่อใหญ่ผาน ปลายฟ้า ปลายฟ้า ผู้นั้นก็เว้าฮอด ผู้นี้ก็เว้าถึงแม่นบ่ เพลงเพิ่นกำลังมีกระแส เพลงเพิ่นกำลังมาแฮงว่าซั่นเถาะ
ครับ
บาดที่นี่มาเจอปลายฟ้าเวอร์ชั่นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงบนรถตู้ สิเป็นจั่งใดพ่อใหญ่คำผาน แต่ว่าก่อนสิไปหน้ามาหลังคือเก่าเหมือนเดิม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู่ผู้สู่คน มื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินน้อยคนเก่าคนเดิม
กับพ่อใหญ่ผานคนโกสุริโยบันทา มีแต่โกไปหน้า โกไปหน้าจริงๆ พี่น้อง
อ้าว อย่าเพิ่งเว้าหลาย ยายห่าง พ่อใหญ่ผาน ให้เอฟซีแฟนคลับเข้าไปฟัง เข้าไปเบิ่งพร้อมๆ กันก่อน แล้วจั่งมาโสกันว่าจั่งใด
อยากฟังแล้ว
ส่งจะไว้ส่ำนี้ล่ะ ปลายฟ้า ให้เขาพา พ่อเอกว่ารับงานยัง
แซ่บโอ้โหเลย
มาจมอีหยัง ระหว่างทาง อ้ายมีความสุขเลยเหรอ
มี
มีบาดนี่ จังเป็นจัง เกิดอะไรขึ้น
อุ๋งอิ๋งคือร้องเพี้ยนได้ขนาดนี้ลูก
ร้องเพี้ยนจั่งใดพ่อใหญ่คำผาน เดินทางกลับจากหัวหินระยะทางเกือบ 800 กิโล ย้านพ่อเอกง่วงนอน โอ้ พ่อใหญ่ผาน ฝนตกรถติดแม่นบ่
เออ
สร้างสีสันสร้างเสียงหัวเราะบนรถตู้ เป็นจั่งใด ผู้เป็นพ่อได้ยินจั่งซี้แล้ว ผู้ใดสิกล้าง่วงพ่อใหญ่ผาน ผู้ใดสิหลับได้ว่าซั่นเถาะ เอาเสียงเพลงเป็นหมู่พ่อ ร้องเพลงเป็นหมู่พ่อว่าซั่นเถาะ ย้านพ่อง่วง ปลายฟ้าเวอร์ชั่นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง กลัวพ่อง่วง ฝนตกรถติด เพิ่นว่า เป็นจั่งใดพ่อใหญ่ผาน
ข้อยเห็นครูหมอนอยู่ทางหลัง ข้อยว่าแม่นลาวสักว่ะ
เป็นจั่งใด
ลาวหัวหลาย
ลาวหัวหลายแม่นบ่
เออ
เอาเบิ่งตั้งแต่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ โอ้ย พ่อใหญ่ผาน เจ้าของร้องเอง เจ้าของก็ไปเอง คือร้องเอง หัวเราะเอง เป็นจั่งใด
มีหลายเวอร์ชันอีหลีเนาะ
เรียกว่าเป็นทุกอย่างให้พ่ออีหลีสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ระยะทางเกือบ 800 กิโล ตอนนี้ฮอดบ้านฮอดซองศรีสะเกษเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตี 5 เกือบ 6 โมงเช้าแม่นบ่
ครับ
มื้อเช้านี้ไปฮอด แอบลุ้นอยู่พ่อใหญ่ผาน ส่งกำลังใจเพิ่นอยู่ บ่แม่นเฉพาะทีมงานรถตู้เท่านั้นพี่น้อง รวมถึงนี่ล่ะ ศิลปินสู่ผู้สู่คนนั่นล่ะ เดินทางหลายๆ คนมีการออกมาโพสต์เคลื่อนไหว ตอนนี้ฮอดหม่องหั้น ตอนนี้ฮอดหม่องนี้แล้วจั่งซี้แหม คือจั่งแม่จินจั่งซี้เนาะ ก็ออกมาเคลื่อนไหวคือกัน แล้วก็อีกมากหน้าหลายตานั่นล่ะพี่น้อง ฝนตกรถก็ติดพ่อใหญ่ผาน เป็นห่วงอยู่ ระยะทางก็บ่แม่นไกลๆ ว่าซั่นเถาะ
โอ้ ลาวสั่งไหวแท้เนาะ ข้อยบ่ไหวเด้ ไกลกะล้อกะเรือ
มีบ่าวเอก บ่าวเอกรัตนะติ ไปนำอีกผู้หนึ่งเนาะ อ่ะ เป็นจั่งใดนี่ล่ะพี่น้อง ความน่ารักของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เมื่อวานนี้หลายๆ คนเห็นแล้วกะ โอ้ย เว้าบ่ออก จุกอยู่ในอกคือกันพ่อใหญ่ผาน ภาพบรรยากาศภายในงานเนาะพี่น้องเนาะ ไปส่งครูเอเป็นครั้งสุดท้าย หลากหลายคนพ่อใหญ่ผาน สุดกลั้นน้ำตา เข้าไปเบิ่งอีกหนึ่งศิลปินน้องแบมจังซี่แหม น้องแบมจังซี่เพิ่นก็ด้วยความฮักความผูกพันเนาะ โอ้ย น้องก็ไห้จนว่าไปบ่เป็นคือกัน แม่ปิจังซี่
ครับ
อีกหลายคน พระเอกวัดศิวดล พระเอกประจำทีมงาน บอสโจ สอนนุชจังซี่ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
ครับ
มีหลายคลิปหลายภาพ ถูกเผยแพร่ออกมา มีการจับมือ บีบมือให้กำลังใจซึ่งกันและกันระหว่างพ่อกับลูก บอสโจกับน้องอุ๋งอิ๋ง แม่นุชกับน้องอุ๋งอิ๋ง พ่อกรรชัยกับน้องอุ๋งอิ๋งจังซี่แหม
ครับ
คือมองตาก็รู้ใจแล้วว่าลูกรู้สึกจังใด คิดจังใด ว่าซั่นเถาะ ส่งกำลังใจ อ้าว
ช่วงนี้ตกมาปีนี้เนาะพี่น้องเนาะ ศิลปินในแวดวงหมอร้องหมอลำก็ได้ล้มหายตายจากไปก็หลายคน
ค่ะ
ครูเอก็เป็นหนึ่งในหั้นเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเชื่อว่าเพิ่นก็สินี่ล่ะ ขึ้นไปเบิ่งลูกเบิ่งเต้าอยู่เทิงสวรรค์ บัดที่นี่ก็ใกล้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ บุญข้าวสากก็ล่วงเลยมาแล้ว บัดที่นี่ก็สิเป็นออกพรรษา ออกพรรษาลาพระเจ้า เชื่อว่าต่อไปนี้ก็สิมีตั้งแต่ความม่วนความบันเทิงซั่นตั๊ว บัดที่นี่ออกพรรษาหมอร้องหมอลำ
ค่ะ
ก็สิมีการมีงานหลายขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าฝนช่วงนี้ก็ยังหนาแน่นอยู่ ว่าจังซั่นซะ
เพราะว่าทางจังหวัดร้อยเอ็ดสิเข้ามาอีกสองลูกเด้ จักสิแม่นหรือบ่แม่น พยาพาน
บัดพายุคือเข้าง่ายตายมันแท้
ต้องเฝ้าระวังแม่นบ่ ต้องเฝ้าระวัง ต้องติดตามข่าวอยู่ตลอด นี่ล่ะ เพราะว่าอีหยังช่วงนี้พยาพาน พวกแต่ฝนตกแน่นี่ก็ท่วมโลด
มันอิ่มแล้ว
นะ ดินอิ่มน้ำแม่นบ่ดินอิ่มน้ำท่วมเร็วๆ
แม่น
คุมื้อตกมาแน่ก็ท่วม ตกมาแน่ก็ท่วม อ้าว จังซั่นเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นอีกหนึ่งภาพ หนึ่งเหตุการณ์ หนึ่งความรู้สึกของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่หลังจากไปร่วมงานส่งครูเอเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว โศกเศร้าก็โศกอีหลีพยาพาน แม่นบ่ พ้องแต่ขึ้นรถจังซี่ อารมณ์น้องก็นี่ล่ะ อยากให้ผู้เป็นพ่อบ่ง่วงเหงาหาวนอนว่าซั่นเถาะ เดินทางไกล ขับรถไกล
แล้วก็ล่าสุดนี่ก็ฮอดบ้านฮอดซองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ประมาณจักตี 5 ซึ่งก็เหมือนเดิมพี่น้อง กลับถึงบ้านก็เฮาก็อุ่นใจ ค่ะ เอฟซีแฟนคลับก็อุ่นใจเนาะ เอาถึงบ้านอย่างปลอดภัย หลายๆคนก็ว่า โอ้ เก่งคัก พ่อกับลูกเก่ง เดินทางไกลๆ ก็นี่ล่ะ ก็ปลอดภัยทุกเส้นทาง คือว่าเนาะพี่น้อง ฝนตก ถนนลื่น ทัศนวิสัยในการมองเห็นก็น้อยลง แล้วก็ขออำนวยอวยพรให้ผู้ที่มายามปู่ยามย่า มายายข้าวสาก ขอให้เดินทางกลับไปสู่งานต่อโดยสวัสดิภาพ ว่าจังซั่นซะ เอา วงการหมอร้องหมอลำกะ ข่าวสารกะช่วงนี้กะ สิไปในทางโศกเศร้า มื้อวานมื้อก่อนก็แม่นคุณพ่อสาธิต ก็ได้จากไป คุณพ่อสาธิตก็สิฌาปนกิจวันที่ 13 ที่สิฮอดนี่ล่ะ
อ๋อ วันที่ 13 แม่นบ่
แม่น อ๋อ เป็นกำลังใจให้สำหรับครอบครัวของอีพ่อ
เป็นข่าวเศร้านะพี่น้องเนาะ ในวงการเพลง ในวงการหมอร้องหมอลำนี่ล่ะพี่น้อง สูญเสีย เรียกว่าคุณพ่อสาธิตนี่ก็เป็นบรมครูเลยเด้ แม่นบ่ ตั้งแต่สมัยแอดมินน้อยเป็นเด็กน้อยอยู่พญาผาน แม่น สำหรับคุณพ่อสาธิตเนาะพี่น้องเนาะ อ้าว อันนี้เป็นอีกหนึ่งคลิป อีกหนึ่งเรื่องราว เอามาฝากพี่ตอนน้องพี่น้อง เมื่อวานนี้เห็นภาพบรรยากาศขนาดว่าไปงานขาวดำจังซี่เนาะ แต่ FC แฟนคลับพ้องแต่เห็นจังซี่ก็ขอถ่ายรูปนำ คือเก่าเหมือนเดิมล่ะพญาผาน แม่นบ่ ด้วยความฮัก ด้วยความโดนๆ สิได้มีโอกาสไปทางหัวหินเด้พญาผาน
จังสิพ้อ
เออ จังสิพ้อกันว่าซั่นเถาะ บาดที่นี่เป็นจังใดไปพ้อร้านลาบยโสติ แต่ว่าอยู่ทางหัวหินแม่นบ่
ครับ
เพิ่น
พี่น้องบ้านเฮา
เพิ่นบ่คิดเงินเลย
นั่น เห็นบ่ครับ ข้อยเคยเว้าไว้ มันเป็นจังใด
โดนๆ เบิ่งแต่ในโทรศัพท์จังซี่แหม พอแต่เห็นตัวจริงของลูกสาวจังซี่เนาะ โอ้ บ่คิดฮอดเงิน
ร้านลาบยโสติ
ว่าแม่นร้านลาบยโสนั่นล่ะ อ่ะ จังซั่นเนาะพญาผานเนาะ ครับผม เป็นจังใดไปจังใดต่อมื้อนี้เฮา
เฮาก็สิไปงาน ซอยงานขาวดำ
ขาวดำคือกัน ทางนี้ก็ได้
ครับ อ่ะ จังซั่นพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็สิจากลาลาจากพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้ ระมัดระวังเด้อ ผู้ไปเก็บเห็ดเก็บหาวก็ได้เป็นห่วง
ระมัดระวังหยังล่ะ ระมัดระวังหยัง
รถเสีย
รถเสีย
แม่น ก็ยังหายอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะมอเตอร์ไซค์นี่ บางคนนี่หายเป็นชิ้นส่วน ถอดล้อ ถอดปั๊มดิสปั๊มหยังก็ถอดเอาก็มี บางคนซวยกว่านั้น หายเบิดคัน
โอ้
ล็อกคอไว้อย่างดีพี่น้อง เขายกขึ้นรถกระบะ เสยเตยเมื่อย
อย่าหาเฮ็ดพี่น้อง นี่ล่ะเป็นปกติแล้วก็แฮงลำบากอยู่ หาอยู่หากินแม่นบ่พญาผาน บาดที่นี่แฮงมาซ้ำเติมเพิ่นว่าซั่นเถาะ
อ้าว คิดเบิ่ง อาจสิโดนข้อหาพยายามฆ่าก็ได้เด้นี่
เอาแนวใด
โอ้ย ออกข่าวมื้อวานนี่ข้อยเบิ่งเป็นตาเหลือมกตกใจ
จังใดจังว่าซั่น
งูไข่
งูไข่
งูกกไข่
เออ
งูกะปะ
งูกะปะ
เออ
งูฮ้ายบ่
เออ มันบ่ฮ้ายแฮงเด้ แต่ว่ามันกัดคนนี่คือว่าพิษร้ายแรง
เออ
เด้ เราเห็นขาวๆ เราว่าแม่นเห็ด
เห็ดละโงก
มันอยู่ใต้ใบไม้ เราก็จกมือขลาดไปเขี่ยออกมา ไข่งู แม่มันก็อยู่หั่นน่ะ
โอ้
กัดเอา เออ สมมุติว่าบัดทีนี้คันบ่มีรถมีลาเฮ็ดจั่งใด เออ คันคนไปลักรถเพิ่น เอาไปจั่งใดเจ้าว่า สิบ่ตุยซะบ่
เรียบร้อยแล้ว
เออ ไคแน่ว่าเราฮู้จักทางดี แต่ซั่นแม่นเรียบร้อยแล้วว่า เอ้า จั่งซั่นพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ